ทั้งหมดแถวตรง ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
แม่
ไม่ต้องยืนตรงนะคะทุกท่านคะ
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นพระเจ้าบังภายในของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมใจ รักสามัคคีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สละเรือทุกอย่างเป็นสาคี ถ้าลืมสถิตชาติไทยทวีพิชัยชโย ต่อไปนี้ ชื่อเพลงรักเมืองไทย คำร้องทำนองโดยพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ ขอเชิญรับชมและรับฟังค่ะ รักเมืองไทย
เอ้า
ชู ชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชู ชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเป็นไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเป็นไทย ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใด ถ้าผมเห็นไทยคงจะได้เห็นดี รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชู ชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมือง
โน้ตนี่เป็นยังไง
ของไทย
โน้ตนี่เป๊ะเลยนะมาตรฐาน
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
นี่โน้ตโน้ตเพลงไทย เพราะว่าเขาต้องมีความเป็นนักดนตรีไง
เรา ชาวไทยเกิดเป็นไทยตา
เดี๋ยวโน้ตไง
ไทย
จะมีกำกับนะ
เรารักเพื่อนบ้านเราไม่ลารุกไทย
เออไม่ใช่ที่ทัวร์ที่เป็นเรือรอ นี่มาเป๊ะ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 
เรารักเพื่อนบ้านเราไม่ลารุกไทย
อ่า
แต่รักษาสิท
ใช่ใช่ อ่าตอนนี้จะเป๊ะเลย
ของไทย ไทยทำช้ำใจเราจะไม่ถอยเลย
ใช่ใช่ มันจะเหมือนของเอ นักกำกับเอกลักษณ์แห่งชาติ
รัก เมืองไทยชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทยชู ชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
นะ โอ้ยแค่นี้ก็เยี่ยมแล้ว
เรา
อ๋อ
ชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
โอ้
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ถ้าถูกข่มเหงและไม่เกรงผู้ใด ถ้าถูกข่มเหงและไม่เกรงผู้ใด ดังงูตัวนิ่งมีพิษเหลือใจ เรารักเมืองไทยยิ่งชีพเราเอ่ย รักเมืองไทยชู ชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชู
นี่ฟอร์มโรงเรียนนะ
ชาติไทยทนุบำรุง
ฟอร์มเรียนแต่งกายนะ
ให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
เออ มีกี่แบบอะแบบเดียว
ขอเสียงปรบมือดังๆกับโรงเรียนอนุบาลรักภาษาค่ะ เอา